สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวมาริตาหลีหยัน งานจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้ทั้ง สิบสอง กลุ่ม พบกลุ่มตามปฏิทินพบกลุ่ม ในวันอังคารจะพบกลุ่มระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ในวันพฤหัสบดีจะพบกลุ่มในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และมีการเรียนการสอนเพิ่มเติมในวันศุกร์ จัดโครงการการปลูกหญ้าทะเลและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลและมหาสมุทร ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความปลอดภัย ภายใต้ราชอาณาจักร ณ บ้านแหลมหยงสตาร์ อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง นางสาวมาริตาหลียัน พร้อมด้วยนางสาวจารุณี สินฤทธิ์ นายในสัน ณัฐลี และนางสาวศรีรัตน์ ดีเบา เข้าร่วมการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและเก็บคะแนนการประกวดกิจกรรมชมรม To Be Number One โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง นางสาวมาริตาหลียัน พร้อมด้วยบุคลากร สกรระดับอำเภอย่านตาขาว เข้าร่วมพิธีเปิดตลาดนัดสร้างสุข แอท ทุ่งค่ายตลาดนัดปลอดภัยชุมชนยั่งยืน อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง พร้อมเปิดบูธกลุ่มสนใจ งานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต นางสาวมาริตาหลียัน และนางสาวสิริการดาทองเหมือน ต้อนรับทีมวิจัยจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดำเนินโครงการใจสูงวัยมีค่าโรงเรียนผู้สูงวัยแบบผสมผสานด้วยทักษะชีวิตดิจิทัล สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส มอบสื่อชุดมุมความรู้ไทยเฮลท์คอนเนอร์ ภัยซ่อนเร้นบุหรี่ไฟฟ้า และสื่อความรู้ต่างๆ ให้กับห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรติราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว จัดกิจกรรมห้องสมุดเติมสุข พิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าให้กับกลุ่มเป้าหมายนักศึกษา โดยเรียนรู้จากการจัดกิจกรรมด้วยบอร์ดเกมชุดต่อถนน สู่โรงเรียนปลอดบุหรี่ Go Let's Go งานพัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาองค์กร ร่วมกับภาคีเครือข่าย นางสาววัสนาบุญเจริญ และนางสาวสิริการดาทองเหมือน เข้าร่วมเวทีมหกรรมครอบครัวยิ้มสัญจรจังหวัดตรัง นายในสัน ณัฐลี ร่วมกับคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลย่านตาขาว และเทศบาลตำบลย่านตาขาว เดินรณรงค์การใช้สิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลย่านตาขาว นางสาวมาริตาลียัน พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมอบรมการจัดทำสื่อการเรียนรู้ STEM Education ภายใต้โครงการพัฒนาบุคลากรวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว ได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รอบการประเมินครั้งที่หนึ่ง สาวมริตาหลียัน เข้าร่วมประชุมโครงการนำเสนอผลการจัดเก็บและรับรองคุณภาพการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จพฐ นายจักรพลบัวมาศ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสหวิชาชีพ เพื่อจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู พร้อมทั้งเสนอแนวทางช่วยเหลือเด็กและเยาวชน นางทิพาเส้งขาว นางรัตนาสิงห์อิน นายยุทธนาครุฑมาศ และนายในสันณัฐลี เข้าร่วมการดำเนินโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย ตำบล สสปชต กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ ระดับอำเภอ นางสาวมณิตาหลียันพร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการเพิ่มสมรรถนะบุคลากร เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านงบประมาณ การเงิน บัญชี และพัสดุ สู่ยุคดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวมณิตาหลียัน เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดจังหวัด To be Number One ระดับประเทศ ในพื้นที่ นางสาวมณิตาหลียัน และนายยุทธนาครุฑมาศ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การดำเนินงานศูนย์จำหน่ายสินค้าตลาดสร้างสุข แอททุ่งค่ายตลาดนัดปลอดภัยชุมชนยั่งยืน นางสาวมณิตาหลียัน พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมสัมมนาถอดบทเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นางสาวกมลวรรณหลานวงษ์ เข้าร่วมโครงการเชิงปฏิบัติการ อี คิว Power Up การเพิ่มพลังให้กับ อี คิว
หกสองสองสี่หกสองสองสี่หกสองสองสี่หกสองสองเจ็ดเก้าสองสองเจ็ดเก้าสองสองเจ็ด
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ